เฮ้ยพี่จุ๊บไอ้ที่ผมทำประกันวันนั้นอะ อันนี้ประกันมันคุ้มครองแล้วป่ะครับ อ๋อประกันคุ้มครองแล้วใช่ไหมครับพี่ครับขอบคุณที่แนะนำนะครับครับขอบคุณครับ ไม่น่ามีอะไรมั้ง เฮ้ย
ต่อให้คุณคิดว่าจะไม่ซวย แต่เมื่อความซวยเกิดขึ้น โทรหาเรา
ประกันติดโล่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ซวยแล้วครับ รถชน
แล้วเราจะย้ายความซวย ให้คุณเอง
ประสานงานกับประกันให้แล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวทางเราติดตามการซ่อมให้ด้วยค่ะ
เราห้ามความซวยไม่ได้ แต่เราทำให้คุณสบายใจได้ ประกันติดโล่